ไลฟ์สด ไลฟ์สดทานข้าว พักเที่ยงคืน เออ นะครับ กินกล้วย กินกล้วยเรื่องกล้วย กินกับกาแฟดำ รั่ว อืม ยอด โอ้ บรรยากาศดีครับ พัก โรงงานครับ พักเที่ยงคืน พักเบรก ใครมีกับข้าวก็มาแบ่งครับ ใครมีกล้วยก็เอาไปแบ่ง เหลือสามลูก จะว่ายังไงเนาะ อืม มาครับ เรื่องกล้วยๆ จะไปกินอะไรมากมายครับ ชิวๆ เหนื่อยก็พัก นั่งกินกล้วย ไลฟ์สดตามงบ งบน้อยก็ค่อยๆทำ มีไม่มีงบก็นั่งกินกล้วย <laughs> อือหือ สุดยอด เหลือสองลูกครับ ใครกดไลค์ กดถูกใจ กดแชร์เอาไปเลยสองลูก
เออ ได้สดป่ะ
อะไรสด <laughs> มา นี่ครับ
เหลือแต่เปลือกเหลือแต่เปลือก
เหลือสองลูก <laughs> โอ้ตอนนั้นเหลือแค่เปลือกแล้ว
เหลือแต่เปลือกเหลือแต่เปลือก
จัดไป โอ้ย ต้องบำรุงสุขภาพครับ อย่าไป กินอาหารที่มันเป็นแป้งครับ ช่วงดึกๆดื่นๆ ตื่นขึ้นมาท่านอย่าบวม กินกล้วยครับ บริหารท้อง เพื่อสุขภาพครับ ทานเพื่อสุขภาพ ช่วงนี้ก็ ถ้าไม่ได้ไปทำงานก็คงจะไป ดื่มน้ำเยอะๆครับ น้ำแข็ง ใส่โซดาด้วย เพราะงั้นก็จะได้ฟีลอีกอย่าง <laughs> ยอดครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับ อย่างกับหนังฝรั่งเลย คนน้อยกว่าหนังสับเปลือ ให้ตายเหอะ ผู้ชมไปไหนหมด อืม อยากจะพากเลย ยังเหลืออีกสองลูกครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ กดติดตามถูกใจครับ เรามารับกล้วยได้เลย ตามเบอร์ข้างล่างครับ ส่งถึงที่ โอ้ยังยังยัง สุดยอด สุดยอด จัดไป ครับผม
ฮอดหาพันคนหรอบ่
อืม ฮะ
หาพันหรอบ่
ยังยัง ต่อหาพันจะมาฉีมาใจขึ้นไล่สด